วันนี้ค่ะ เรากำลังพูดถึงนโยบายปราบโกง ที่เรียกกันว่าไม่ได้มาเล่นๆ แต่ว่ามาในระดับยาแรงขั้นสูงสุด วันนี้แอนมีโอกาสได้พูดคุยกับคุณส่งศักดิ์ ฉัตรชูสกุลนะคะ ท่านเป็นผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อ และกรรมการด้านแก้ไขกฎหมายการเปิดเผยข้อมูลเพื่อลดการทุจริตจากพรรคเศรษฐกิจค่ะ คุณส่งศักดิ์มาพร้อมกับสโลแกนที่หลายคนฟังแล้วต้องสะดุ้งนะคะ อย่างทุจริตเท่ากับประหาร และโมเดล Zero Corruption ค่ะ ที่ทางพรรคเศรษฐกิจเองก็ยืนยันว่าหากทำไม่ได้เมกะโปรเจกต์เปลี่ยนประเทศอย่าง Ocean Link หรือการดึงดูดนักลงทุนต่างชาติก็จะเป็นได้แค่ฝันกลางวันค่ะ แนวคิดการแก้ไขกฎหมายให้มีโทษสูงสุดถึงประหารชีวิต และการเปิดเผยข้อมูลแบบ Open Data ให้ประชาชนตรวจสอบ จะเป็นทางออกหรือเป็นเพียงแค่วาทกรรมหาเสียง วันนี้เราจะไปฟังคำตอบจากการพูดคุยกับคุณส่งศักดิ์ ฉัตรชูสกุล ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคเศรษฐกิจตอนนี้อยู่กับเราในสายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ คุณส่งศักดิ์คะ
ครับ สวัสดีครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรียกได้ว่าไม่ควรจะเกิดขึ้นเลย แต่ว่ากลไกอย่างเรื่องของการปราบปรามการทุจริต หรือว่าทุจริตเท่ากับประหารเนี่ย มันสามารถเข้ามาแก้ไขปัญหานี้ได้จริงหรือเปล่าคะ
ครับ ก็ขอบคุณนะครับ คุณชมพูนุชหรือว่าน้องแอนนะครับ ก็ก็ก็ก่อนอื่นเนี่ยก็อยากเปิดประเด็นแบบนี้ก่อนเนาะถ้าเรามองย้อนไปดูโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ของประเทศในช่วงหลายสิบปีเลยเนาะที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นถนนรถไฟสนามบินหรือโครงการแบบโครงสร้างพื้นฐานเราจะเห็นปัญหาซ้ำๆเหมือนเดิม เราก็จะได้ยินแต่คำว่างบประมาณนั้นบานปลายโครงการเสร็จช้าคุณภาพ ไม่ตรงส่งของไม่ตรงปก แล้วก็จบด้วยมีคดีตามมาแล้วก็หายสาบสูญไป คำถามพวกนี้คือสิ่งเหล่านี้มันเกิดจากความบังเอิญไหมอ่ะหรือว่ามันเป็นปัญหาเชิงระบบ จริงๆคำตอบชัดมากจากที่น้องแอนได้พูดเมื่อกี้เลยอ่ะมันน่าจะเป็นเรื่องของคอร์รัปชันเชิงโครงสร้าง
ค่ะ
ประเทศไทยเราไม่ได้จน เพราะเราขาดเงินเลยเนาะแต่เราจนเพราะว่าเงินมันหายระหว่างทางมาตลอด นะครับ
ค่ะ
พรรคเศรษฐกิจอ่ะ ต้องบอกว่า มองว่าคอร์รัปชันในโครงการขนาดใหญ่มันมันไม่ได้เกิดมาขึ้นมาเฉพาะตอนก่อสร้าง มันเกิดมาตั้งแต่ตอนที่ออกแบบโครงการเลยอ่ะตั้งแต่ตอนที่ล็อกสเปคใน ที โอ อาร์ ที่เอื้อประโยชน์การตั้งราคากลางที่สูงจริงการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรม เหล่านี้มันก็ถูกปลูก ฝังมาทำให้ผู้รับเหมาหรือผู้ประกอบการต่างๆที่จะเข้ามาทำงานกับรัฐก็จะเข้าใจว่ามันจำเป็นต้องมีเรื่องเหล่านี้ มีการแก้สัญญาเพิ่มงบลดสเปคจากโครงการที่ควรจากโครงการที่ควรจะคุ้มค่ามันก็กลายเป็นโครงการที่มันโดนกินงบประมาณไปโดยที่มันไม่สามารถหาใครเป็นผู้รับผิดชอบได้ การตรวจรับงานอย่างที่เราเห็นกันนะตรวจรับงานอย่างก็ก็ก็ขนาดมีคนตรวจรับงานเนาะแต่เราก็ยังเห็นว่าต่อต่อให้เกิดปัญหาอะไรก็ยังไม่สามารถหาผู้กระทำผิดหรือผู้รับผิดได้ เมื่อเกิดปัญหาเหล่านี้แล้วกระบวนการยุติธรรมก็ไม่สามารถจะจัดการได้จริงคดีลากยาวบางคดีจบหมดอายุความนะคนผิดไม่เคยติดคุกคน
อืม
ที่ตั้งใจจะทำดีก็หมดกำลังใจ เพราะว่าโครงการใหญ่มันไม่ใช่ปัญหาเลยเนาะแต่ว่าระบบที่ทำให้มันโกงได้มากกว่าครับ
ค่ะ อืมค่ะทีนี้เนี่ยเรามองเห็นปัญหาเชิงโครงสร้างแบบนี้แล้วเนี่ยนโยบายของพรรคเองเราจะลงมาแก้ไขปัญหาในพวกนี้ยังไงบ้าง
ก็เป็นนโยบายหลักของพรรคเลยนะครับว่าอย่างที่ทุกท่านทราบนโยบายของพรรคเศรษฐกิจเนี่ยมันก็จะมีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การกระตุ้น เศรษฐกิจในประเทศเพื่อต้องการให้จุดการแก้ไขวิกฤตเศรษฐกิจพร้อมกันทั้งประเทศได้ก็คือเรื่องการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่เมกะโปรเจกต์ นะครับซึ่งเวลาจะทำโครงการขนาดใหญ่เหล่านี้แน่นอนครับว่าถ้าไม่แก้ปัญหาเชิงโครงสร้างก็จะเหมือนกันหมดนะครับพรรคเศรษฐกิจก็เลยมีนโยบายให้เห็นเลยว่า ผมว่าทุกคนคงได้ยินมอตโต้ของพรรคเศรษฐกิจแล้วนะครับว่าทุจริต เท่ากับประหาร คอร์รัปชันเท่ากับประหารจุดยืนของเราชัดเจนนะครับว่าเราต้องการมองว่าการการแก้คอร์รัปชันไม่ใช่แค่การไล่จับนะ แต่มันต้องแก้ที่โครงสร้างขนาดใหญ่ ตั้งแต่การบังคับใช้เรื่องของกฎหมายอย่างเราได้ยินท่านหัวหน้าท่านหัวหน้าพรรคพูดบ่อยๆนะครับท่านพลเอกรังสีบอกว่าเราต้องการแก้เรื่องมาตราหนึ่งห้าเจ็ดปรับโทษสูงสุดเลยทั้งผู้ให้ผู้รับ ไม่มีการลดโทษ
อืม
นะครับเพราะถ้าไม่แบบนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดการโกงซ้ำโกงเป็นวงเวียนไม่รู้จบไม่สามารถแก้ปัญหาได้นะครับซึ่งสิ่งที่ตามมาก็คือทำให้ไม่ว่าจะเป็นผู้ปฏิบัติผู้ปฏิบัติงานข้าราชการเองที่อยู่ในระบบก็ก็ต้องปล่อยไหลตามน้ำไปเพราะว่าผู้มีอำนาจก็เข้ามาสอดแทรกซึ่งทำให้อย่างที่บอกว่าคนดีก็จะหมดกำลังใจแต่ถ้าบอกว่าสามารถทำแก้ปัญหาโครงสร้างแก้กฎหมายเหล่านี้ได้การทำงานมันก็ควรจะกลับมาอยู่ในรูปแบบที่ควรจะเป็น
อืม ค่ะทีนี้แนวทางการปราบปรามคอร์รัปชันที่รุนแรงแบบนี้ถึงขั้นประหารเรามีตัวอย่างหรือว่ามี Case Study จากต่างประเทศมาแล้วหรือยังหรือว่าประเทศไทยจะเป็นประเทศแรก
เอา เอาจริงๆนะเอาจริงๆนะผมว่าหลายคนรู้หรืออาจจะไม่รู้นะฮะแต่บอกว่าจริงๆกฎหมายประหารชีวิตของประเทศไทยเรามีนะเราไม่เราไม่เคยมีการยกเลิกเพียงแต่ไม่ได้ใช้
ค่ะ
ถูกไหมครับกฎหมายประหารชีวิตเรามี นะครับการที่บอกว่าทีนี้สิ่งที่ถูกแทรกแซงเข้ามาก็คือ
อืม
เราเคยได้ยินคำว่าสำนวนอ่อนใช่ไหมครับ มันเลยทำให้เวลาไปบังคับใช้กฎหมายเลยมีการลดโทษไม่ประหารชีวิตเป็นจำคุกตลอดชีวิตพอจำคุกตลอดชีวิตพอถึง
ค่ะ
เหตุการณ์ต่างๆก็มีการลดโทษ สักพักก็ออกมาทำใหม่ แสดงว่าสิ่งที่เราเอาไปสิ่งที่พรรคเศรษฐกิจจะลงไปแก้เนี่ยเราจะแก้กฎหมายมาตราหนึ่งห้าเจ็ดก็คือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่แล้วเพิ่มความผิด สูงสุดทั้งผู้ให้และผู้รับ เหล่านี้เนี่ยจะเห็นว่ามันไม่ได้อาศัยกลไกในการแก้กฎหมาย
ค่ะ
มากขนาดนั้นผมว่าเป็นแค่ฝ่ายการเมืองไม่เข้าไปแทรกแซงกระบวนการบังคับใช้กฎหมายของกระบวนการยุติธรรมเนี่ยผมว่ามันก็สามารถดำเนินการได้นะครับ และที่สำคัญที่สุดผมว่า เรื่องของการเปิดเผยข้อมูลนี่แหละ จะสำคัญแล้วให้ประชาชนเป็นคน บอกเป็นคนตรวจสอบให้เรา
ค่ะ ทีนี้วิธีการที่จะนำไปสู่การเปิดเผยข้อมูลและเปิดให้ประชาชนสามารถเข้ามาตรวจสอบข้อเท็จจริงเหล่านี้ได้เราจะทำยังไงบ้างคะ
วิธีการผมว่าอยากให้เป็น concept แรกก่อนครับว่า เงินภาษีประชาชนใช่ไหมครับ วันนี้รัฐบาลที่ได้งบประมาณมาบริหารประเทศก็เกิดจากเงินภาษีประชาชนนะในเมื่อว่าเป็นเงินภาษีประชาชนแสดงว่าข้อมูลทั้งหมดของภาครัฐก็ควรจะเป็นข้อมูลสาธารณะที่ประชาชนมีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงได้
ค่ะ
นั่นหมายความว่าพอสิ่งนี้ถ้าพรรคเศรษฐกิจมีโอกาสเข้าไปบริหารประเทศสิ่งแรกที่เราจะทำ ไม่ว่าจะเป็นโครงการระดับใดก็ตามสมมุติยกตัวอย่างอย่างโครงการขนาดใหญ่ทั้งหมดจะต้องถูกตรวจสอบใหม่ทั้งหมดเลยเปิดให้ประชาชนเห็นเลยว่าที่ผ่านมามันเป็นยังไง
อืม
ระหว่างทางเป็นยังไงณขณะนี้เป็นยังไงนะครับแล้วถ้าเกิดว่าประชาชนเห็นทุกอย่างเนี่ย กระบวนการตรวจสอบมันจะเกิดโดยขั้นตอนธรรมชาติ ของประชาชนเอง คนที่มีความตั้งใจจะโกงผมเชื่อว่าก็ไม่กล้า เพราะว่ากลับไปดูว่าถ้าเราสามารถแก้กฎหมายเพิ่มโทษสูงสุด
ค่ะ
ก็คือการประหารชีวิตเนี่ยก็คงจะต้อง เขาเรียกผมอยากจะใช้คำพูดว่าก็คงจะต้องถ้าอยากจะลองวัดดวงดูก็ได้ว่าอยากจะลองทำผิดแล้วถ้าโดนจับได้ก็ประหารชีวิตดูซิว่ายังจะกล้าอยู่ไหม
อืม
ซึ่งการ การโทษการประหารชีวิตเนี่ยไม่ได้ไม่ได้แค่ประหารชีวิตนะการยึดทรัพย์ด้วยถ้าเราต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการทำโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ลงทุนในเมกะโปรเจกต์ที่เรา เชื่อเชื่อมั่นว่าจะช่วยพลิกฟื้นเศรษฐกิจของประเทศได้แล้วถ้าเราไม่แก้กระบวนการเรื่องของการคอร์รัปชัน แล้วไม่แก้กระบวนการยุติธรรมตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ โครงการที่เราอยากทำมันก็จะไม่มีโอกาสประสบความสำเร็จเพราะว่า ตอนที่เราทำ feasibility เกี่ยวกับรถไฟความเร็วสูงเราเห็นเลยเรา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 เอาข้อมูลจากบริษัทที่ปรึกษาข้อมูลจากทางสภาพัฒน์ทางสนชเราก็จะเห็นว่า มันมีมันให้เรารู้ได้ว่ากระบวนการที่มันคอร์รัปชันระหว่างทางอ่ะมันเพิ่มต้นทุนไปไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
นั่นหมายความว่า ถ้าไม่ทำเรื่องนี้งบประมาณเราหายไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปให้กับคนที่ไม่มีส่วนช่วยในการที่จะพัฒนาประเทศ
แล้วโครงการขนาดใหญ่ที่อยู่ภายใต้นโยบายของพรรคเศรษฐกิจเอง มีอะไรที่อยากจะน่าจะเป็นโครงการที่เรียกได้ว่าเป็น Zero Corruption เลย
ครับก็ขอเรื่องของก็กลับมาที่นโยบายหลักของพรรคเศรษฐกิจนะครับ อย่างเรื่องรถไฟความเร็วสูงกับโครงการ Ocean Link ที่เชื่อมสองฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกกับมหาสมุทรอินเดีย ต้องบอกว่าเป็นโครงการที่ทางพรรคเศรษฐกิจ มั่นใจว่าจะเป็นโครงการที่มาแก้ปัญหาเศรษฐกิจ และจะเป็นการทำโครงการที่เป็น Zero Corruption นะครับ ต้องถามว่าประเด็นว่าทำไมเราต้อง ออกนโยบายตัวนี้ นะครับ เพราะว่าวันนี้ วันนี้ถ้าโดยโดยสภาวะเศรษฐกิจที่มันกำลังมีปัญหา ซึ่งผมเชื่อว่านักวิเคราะห์หรือแม้กระทั่งน้องแอนคงเห็นแล้วล่ะว่า สภาพเศรษฐกิจของประเทศมันกำลัง ย่ำแย่นะครับ และมันไม่มีทิศทางในการที่จะมีอะไรที่มาจะกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อสามารถก่อให้เกิดอุปโภคบริโภคที่แท้จริง แล้วมีเงินที่มาหมุนเวียนในการจ่ายภาษีได้ นะครับ ถ้าไม่เป็นการลงทุนขนาดใหญ่ แต่พอเป็นการลงทุนขนาดใหญ่เนี่ยมันต้องไม่มีการคอร์รัปชันด้วย มันจะทำให้คู่ค้าของเรา partner ของเราในต่างประเทศเนี่ยมั่นใจจะมาลงทุน เราสามารถที่จะดึง active investment จากต่างประเทศเข้ามาลงทุนได้ วันนี้นักลักนักลงทุนหลายคนไม่อยากเข้ามาลงทุนในประเทศเพราะอะไร เพราะว่า รัฐบาลไม่เสถียรภาพ รัฐบาลมีการเปลี่ยนมือ เวลาเปลี่ยนผู้เล่นของรัฐบาลเสร็จแล้วแต่ละคนก็มาเรียกเงินใต้โต๊ะต่างๆกัน แสดงว่าต้นทุนมันจะถูกสูงขึ้น นักลงทุนก็ไม่อยากเข้ามา เพราะมีความไม่ชัดเจน ไม่เสถียรภาพของรัฐบาล
เรื่องของคอร์รัปชันมันมีมายาวนานแล้ว ถ้าทำได้จริง คงมีคนทำมานานแล้วเช่นเดียวกัน ทางพรรคเศรษฐกิจเองเรามั่นใจเหรอคะว่าเราจะทำการปราบปรามคอร์รัปชันในทุกโครงการทุกโปรเจกต์ได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ชอบชอบคำถามนี้มากๆเลยครับ ก็ก็ต้องขอบคุณที่ที่มีคำถามนี้มานะฮะ เหตุการณ์ต้องบอกว่าสาเหตุที่ทำให้ที่ผ่านมาไม่สามารถแก้ปัญหาคอร์รัปชันได้ที่แท้จริงนะครับ เพราะว่า ไม่มีรัฐบาลไหนเลยได้ฉันทามติจากประชาชนที่เข้าไปจัดการเรื่องนี้อย่างสมบูรณ์แบบ เพราะที่ผ่านมารัฐบาลผสมหรือรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นโครงการที่มันคอร์รัปชันต่างๆ ดังนั้นครั้งนี้แหละครับขอพลังขอแรงสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนนะครับ เราขอฉันทามติจากประชาชนเลือกพรรคเศรษฐกิจเข้ามาแบบแลนด์สไลด์ให้ได้การจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมาก เพื่อที่เราจะไปผลักดันการแก้ปัญหาการแก้กฎหมายตัวนี้อย่างเป็นระบบอย่างเป็นรูปแบบเพื่อที่ทำให้ประเทศไทยได้เปลี่ยนผ่านจากการเมืองแบบเดิมๆเข้าสู่การเมืองแบบใหม่ที่ทำให้ประชาชนทุกคนมีส่วนร่วมของการเมือง ให้ประชาชนทุกคนเห็นว่าการเมืองไม่ใช่เรื่องไกลตัวมันเป็นเรื่องของประชาชนทุกคน
โอเคค่ะ ก็ชัดเจนนะคะ นั่นก็คือมุมมองและก็วิสัยทัศน์ ทั้งในเชิงของการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชัน การผลักดันเศรษฐกิจนะคะ ในส่วนของพรรคเศรษฐกิจเองนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณส่งศักดิ์ ฉัตรชูสกุลนะคะ กรรมการด้านแก้ไขกฎหมาย การเปิดเผยข้อมูลเพื่อลดการทุจริตพรรคเศรษฐกิจค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากๆครับ